แม่จะตุ๊บแล้ว
เดี๋ยวจะบอกพวกเรา
เวลากล้องจับเลย มันกลัวไปหมดเลยเหมือนเป็น
อ๋อ
panic เหมือนเมื่อก่อนทำอะไรผิดแล้วต้องมีทุกคนมา
หรอ
ช่วงที่เป็น panic ใช่ป่ะ
ก็ panic กล้องกล้องเยอะไม่รู้ตอบอะไรไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ไว้ก่อนสามสองหนึ่งไปอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอัปเดตสุขภาพหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ตองค่ะตอนนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
เออ
เอ่องานเยอะหน่อยแล้วก็นอนไม่หลับกลางคืนเนี้ยค่ะแล้วก็เลยทำให้แบบมันรวนไปทั้งตัวเลย
อ๋อ มันเกิดจากอะไรนาฬิกาชีวิตมันผิดปกติ
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ตองเคยไปหาหมอมาแล้วรอบนึงเพราะว่าปวดหัวหนักมากนะคะพอปวดหัวหนักมากก็คุณหมอก็จะให้ยาช่วยนอนมาแล้วพอจะต้องกลับมาถ่ายละครอ่ะ
เออ อ่า
ก็เลยหยุดยานอนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอมาถ่ายละครแล้วมันจะไม่ตื่นแล้วตองเป็นคนตรงเวลามาก
อ๋อ ไม่ตื่น เออ เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยพอหยุดไปสักพักมันก็ยังนอนได้แต่พอเวลาผ่านไปยาวๆอ่ะมันกลับมาเหมือนเดิมคือทุกวันนี้ต้องนอนเจ็ดโมงเช้า
เออ เออ
เจ็ดโมงเช้าแล้ว
โอ้ เออ
ตื่นสิบโมงเช้าอ่ะ
วินอนสามชั่วโมง
อ๋อ
เป็นมาสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็เลยจะแบบถ้าตอบอะไรไม่รู้เรื่องก็ขอโทษนะคะ
เคยเคยไม่นอนติดต่อกันนานสุดแค่ไหนพี่ตองที่แบบนอนไม่หลับเลย
เนี่ยแหละเดือนหนึ่งถึงสองอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งจริงๆก็คือถ้าช่วงไหนที่นอนไม่หลับก็เป็นผื่นใหญ่ๆเต็มตัวเลย
โอ้ อ่าอ่าคือภูมิภูมิต้านทานเราก็มันจะต่ำลง
ใช่ใช่มันจะน้อยลง
พอเจอแบบนี้จะจัดตารางชีวิตใหม่ไหมตอบว่าเราจะไม่รับงานแบบนี้อีกแล้ว
รันเนรันนาดมากเลยค่ะตอนนี้แต่จริงๆตองก็เป็นคนรับงานไม่ได้เยอะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงนี้อยากได้เงินค่ะก็เลย
อืม
อ่า
รับ
<laughs> ร้อนเงินช่วงนี้ร้อนเงิน
มันร้อนเหรอแม่มันร้อนเหรอหรือยังไงแม่
ไม่มันก็บอกเอาจริงๆนะมันก็โค้งสุดท้ายแล้วว่ะเออเดี๋ยวแก่กว่านี้ไม่มีคนให้เล่นสวยๆเลยให้เล่นแบบเป็นแม่แก่ๆอย่างเงี้ยก็แบบ
เออ เออ เลยรับหน่อย
เอาวะ ใช่เลยรับจากปกติรับปีละครึ่งปีละครึ่งหนึ่งเงี้ย
เออ
ตอนนี้โอเคค่ะรับทั้งปีเลยค่ะ
เลย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอาแสดงว่าปีนี้คือพี่ตองจะรับละครยาวๆเลย
ใช่ใช่มีหลายอย่างมีงานละครมีงานคอนเสิร์ตมีอะไรหลายๆอย่าง
เออ
แต่ว่าก็เปิดมาก็ ซุปนิดนึงแล้วจะไหว
เปิดมาก็เออเลยค่ะ
แล้วจะยังไงแม่จะไหวไปต่อไปยังไงดี
<laughs>
เพื่อเงินค่ะต้องไหวแหละ
เชื่อเงิน อ่าอันนี้คติประจำใจหลักเลย
เออ
ของทุกคนนะไม่ใช่ของตองคนเดียวนะ
อย่างนี้คุณหมอเขาไม่มีแนะนำให้ต้องระวังอารมณ์
อ่ามันยังเป็นแรกๆอะค่ะเขาก็อยากให้ตองพักผ่อนแหละก็มีมีมีให้ยาแบบไม่ให้กังวลด้วยเพราะบางทีอะตอง
อืม อืม
เวลาตองนอนอะตองนอนไม่สนิทเพราะว่ามัวแต่กังวลว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นเดี๋ยวไม่ตื่นแบบนี้ค่ะก็เลยมียาด้วยแล้วก็วันนี้กินยาวันที่สอง
อ่า เออ เออ
มันก็เลยยังปรับไม่ได้มันก็ยังเออเออกับกังวล
เออ ใช้ side effect นี่มันคือจะทำให้เราเบลอๆอย่างนี้ไหมคะพี่ตอง
อยู่ นิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะคุณหมอบอกว่าเป็นยาที่ไม่เยอะแต่เวลาสั่นหัวก็คืออืม
อืม อืม เออ <laughs>
แต่อย่างนี้แล้วเวลาเรากินยามันจะส่งผลกับกับการทำงาน
บทใช่ไหมถามแล้วเหมือนกันก็ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาจะค่อยๆปรับตัวเป็นปกติค่ะ
เออ อ๋อ คือต้องทานไปแล้วก็ปรับตัวไปเรื่อยๆก่อน
ใช่แต่แบบอย่างบางซีนที่ด่าก็ยังด่าได้อยู่ค่ะ
อา
อ่า
มีแรงด่า
ไม่มีปัญหากับการทำงาน
เออ
ไม่มีปัญหากับเครื่องด่า
ไม่มีค่ะ
แต่
เออ
ของเราคือเขาเรียกว่ามันอยู่ในสายเลือดค่ะ
จำแม่น
เออ
หลังๆก็จะเป็นบทร้ายซะเยอะ
ไม่หลังนะก็แรกแหละ เล่นละครเป็นคนดีขนาดเป็นคนดียังด่าเลยเพราะฉะนั้น
เออ
เล่นเป็นร้ายอ๋อเจ้าก็เลิกจะไม่พลาดเรื่องด่าค่ะ
อ่า แล้วจะมีช่วงได้พักไหมครับพี่ตอง
ช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องจะได้พักประมาณสิบวัน
ไปไหนดีคะทะเลวิววิวไหมคะ
ค่ะ
นอนอยู่บ้านค่ะพักผ่อนเพราะว่าไม่งั้นจะได้ปรับยาปรับอะไรทุกอย่าง
เออ
อืมปกติคือทุกวันว่างพี่ตองก็อยู่แต่บ้านเลยไม่ออกไปไหน
อ่า
ใช่ใช่จนเพื่อนบางคนบอกว่าซึมเศร้าหรือเปล่า
เออ
มีช่วงหนึ่งโควิดระบาดทุกคนต้องอยู่บ้านใช่ไหมตอนจะเป็นคนที่เพื่อนส่งข้อความมาว่าสบายสิมึง
อ่า เออ
เพราะปกติมึงก็ไม่ออกอยู่แล้ว
เออ
คนอื่นจะเครียดเพราะไม่ได้ออกอ๋ออันนี้นอนสบายต้องต้องไม่ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นค่ะ
เออ เหมือนในแก๊งเขาจะมีกิจกรรมตลอดแต่เราไม่ค่อยได้ไปไห่น
ใช ไม่ไปเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนรู้แหละว่าเรียกมันก็ไม่ออกมา
เออ อ่า
เออก็คือเป็นแต่ไหนแต่ไรเลยใช่ไหมคะพี่ตอง
เวลาเพื่อน
แต่ไหนแต่ไรค่ะเป็นเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้าน
อืม
เวลาเวลาแบบว่ามีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปกับกับแก๊งเนี่ยเขาจะแบบมีมี action กับเราเลย
นานๆต้องไปทีไม่ไปเลยเดี๋ยวโดนด่า
อ่า
อย่างทริปล่าสุดก็ไป
ใช่ใช่
ไปปล่อยความแซ่บ
ก็อืมทะเล
ทะเลทะเล เออ
ค่ะแต่ว่าบางทีตอนนี้คุณแม่เพื่อนเสียก็รวมตัวกันไป
อ่า
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะเห็นมั้งเดี๋ยวจะมีไปทำบุญเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะมีไปทำบุญกัน
เออ แก๊งใหญ่เลยไหมฮะอันนี้
ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่ามีตัวใหญ่ๆแน่ๆ
เออ
อย่างอย่างพี่อ้ำ
ค่ะ
เออ
เวลาเราไม่ออกจากบ้านเนี้ยพี่อ้ำจะบ่นเราว่าไงบ้าง
ก็นี่แหละนางนี่แหละฉันว่าเธอเป็นซึมเศร้าแน่เลยตอน
<laughs>
ก็เธอแบบเธอไม่ออกไปไหนเลยอ่ะแล้วเธอก็ดูเหมือนไม่มีความสุขเลย
เออ
ค่ะ
เออ
เราบอกว่าเฮ้ยฉันมีความสุขอะไรเงี้ยบอกว่าก็ฉันเห็นเธอแบบดูเฉยๆตอนเป็นคนแบบเราไม่ทำงานตอนจะนั่งหน้านิ่งๆใช่ไหมเขาบอกฉันมีความสุขมากแกแต่แค่
เออ อ่า
เออ
แบบอ้ำก็เลยถามว่าเป็นตั้งแต่เด็กแบบเออฉันเป็นแต่เด็ก
เออ ถ้าใครอยากเจอตองต้องทำยังไง
อ๋อ
ใครอะเออไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
อ๋ออ๋อ
ถ้ามาบ้านยังไง
เจอได้ตามเอ่อต้องชอบเดินออกกำลังกายข้างถนนค่ะก็จะเจอแถว
อ๋อ
อ๋อ
แต่ก็จะดูไม่ออกหรอกนะเพราะใส่หน้ากากแล้วก็ใส่กางเกงบอลแล้วก็ใส่เสื้อยืด
ชิลไปเลย
เออบางคนแบบอุ้ยเป็นคนที่แบบสวยเซ็กซี่ดูแบบอ๋อถ้าเจอข้างถนนจำไม่ได้หรอก
โอเคขอบคุณค่ะพี่ตองค่ะ
ขอบคุณนะคะฝากละครด้วยนะคะ
อินเสิร์ตจ้ะ ได้